ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่คือเดือนที่จักรวาลกำลังพลิกพลังงานครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของปี ดาวใหญ่ ดาวกลาง และดาวส่วนบุคคล นั่นคือดาวพฤหัสบดี เคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งใหม่แทบจะพร้อมกัน และมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่คือสัญญาณว่าชีวิตคุณกำลังจะถูกเขียนบทชีวิตใหม่ฉะนั้นนะครับ ชาวราศีมีนห้ามพลาด ฟังให้จบพิมพ์ใต้วิดีโอนี้บอกว่าพร้อมเขียนบทชีวิตใหม่ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเข้าสู่กลุ่มดาวราศีกรกฎ ดาวพฤหัสคือดาวแห่งโชคลาภความรู้การขยายตัว ราศีกรกฎเป็นกลุ่มดาวที่คือเป็นราศีที่พลังของพฤหัสบดีได้ตำแหน่งมหาอุดพลังสูงสุด ความหมายคือการเงินโชคลาภโอกาสใหม่เปิดขึ้น ครอบครัวบ้านที่ดินกลายเป็นแหล่งแห่งความมั่งคั่ง ใครที่แสวงหาความรู้จะได้อาจารย์โอกาสทางวิชาการที่ยกระดับชีวิต นะในช่วงเวลานี้ได้ครูบาอาจารย์ที่ดีได้องค์ความรู้ที่ดีเข้ามาต่อเติมปัญญาฉะนั้นนี่คือการใช้ keyword ของดาวพฤหัสที่จักรวาลจะมอบกุญแจแห่งปัญญา อะไรที่ไม่เคยเรียนรู้ไปเรียนรู้หา mentor หาครูบาอาจารย์นะครับศึกษาสิ่งใหม่ๆ แล้วจะเกิดจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในดวงชะตา นี่คือเวลาที่จักรวาลกำลังมอบกุญแจทองให้คุณคำถามคือคุณจะใช้มันไขประตูใหม่ หรือจะวางทิ้งไว้เฉยๆ ในดวงชะตาในเดือนนี้วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมในเวลา เจ็ดโมงสี่สิบสาม นาทีดาวศุกร์เคลื่อนเข้าสู่กลุ่มดาวราศีกัน ดาวศุกร์คือดาวแห่งความรักศิลปะและการเงินเล็กๆ การราศีกันเนี่ยคือความละเอียดวินัยและการจัดการ นั่นหมายถึงความรักจะจริงจังและเน้นความปลอดภัยมากกว่าความโรแมนติกฉะนั้นนะครับใครที่มีคู่นะครับอยู่กันแบบเพื่อนเดินทางติดต่อกันมากขึ้นนะครับเป็นช่วงเวลาที่เป็นคนอยากจะโสดจะเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยม ดึงดูดเพศตรงข้ามให้เข้าหา บางคนได้เจอเจอเพื่อนเก่า connection เก่าเครือข่ายเก่า บางคนมีแม่ม่ายพ่อม่ายเข้ามานะครับบางคนมีเพื่อนมาจีบมีเพื่อนมาชอบนะฮะมันยังบอกถึงอีกอย่างหนึ่งว่าเงิน การเก็บออมการวางระบบต่างๆจะดีขึ้น แต่ต้องระวังรายจ่ายนะฮะเกี่ยวกับของเล็กๆน้อยๆที่รวมแล้วสิ้นเปลือง เหมาะกับการปรับปรุงสุขภาพการกินการอยู่การนอนให้เป็นระบบฉะนั้นนะครับอย่าปล่อยให้ความรักและเงินของคุณกระจัดกระจาย ถึงเวลาลงรายละเอียดและสร้างระบบที่ทำให้ทุกอย่างมั่นคง ดาวศุกร์เล็งดวงชะตาบางคนได้ไปท่องเที่ยวได้ไปกินของอร่อยได้ไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เกิดขึ้นในดวงชะตา มันยังบอกถึงอีกอย่างหนึ่งว่าดาวอาทิตย์คืออัตตาตัวตนนะครับ ย้ายเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ สิบแปด ตุลาคมฉะนั้นนะครับบอกว่าราศีตุลคือราศีแห่งความสมดุล ความยุติธรรมความสัมพันธ์ ความหมายคือว่าผู้คนจะหันมาโฟกัสที่ความสัมพันธ์คู่ค้าหุ้นส่วนอันนั้นต้องหาสมดุลระหว่าง ฉันกับเรานะด้วยความหมายความสมดุลทางการงานต่างๆ ต้องหาความสมดุล ในเรื่องของการใช้ชีวิตทางด้านของการงาน ดีต่อการเริ่มโครงการที่ต้องการ partner นี่คือเดือนที่คุณต้องถามตัวเองว่าคุณกำลังสู้คนเดียว หรือคุณพร้อมสร้างสมดุลกับคนรอบตัวแล้ว ในช่วงเวลานี้นะครับ ดาวพุธ จะย้ายเข้าสู่กลุ่มดาวราศีพิจิก ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม กลุ่มดาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับทำให้พุธคือการสื่อสารการสื่อสารและการเจรจาพิจิกคือความลึกความซ้อนซ่อนเร้นนะครับการเปลี่ยนแปลงความหมายคือคำพูดในเดือนนี้จะมีพลังมากแต่ระวังคำพูดที่ทำร้ายคน การเจรจาธุรกิจจะลึกและซับซ้อนอาจมีเบื้องหลังเงื่อนไขลับ เหมาะกับการเรียนรู้เรื่องการเงินการลงทุนและการวางกลยุทธ์ใครมีแฟนมีคนรักมีคู่ต้องระวังคำพูดให้ดีเพราะดาวพุธเข้าสู่ภพมรณะแห่งโลก แห่งจักรราศีในกลุ่มดาวราศีพิจิกระวังการปะทะบ้างแต่ปัตตนิสุภะใครที่ทำงาน ร่วมกับคู่และโฟกัสสิ่งใหม่ๆร่วมกันจะนำความสำเร็จมาให้เป็นอย่างดี นะบางคนเนี่ยนะครับ จะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถขับรถเฉียวชนอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้บ้าง บางคนได้ไปนอนที่อื่นได้ไปนอนต่างถิ่นต่างจังหวัดนะครับช่วงนี้เหมาะกับการเรียนรู้เรื่องการเงินการลงทุนและการวางกลยุทธ์ต่างๆนะครับ เสียงของคุณในเดือนนี้จะเป็นดาบสองคม ใช้มันสร้างโอกาสไม่ใช่ทำลายอนาคตเดือนนี้จะมีญาติต่างจังหวัดต่างถิ่นติดต่อเข้ามาหา มันอาจจะแปลอย่างหนึ่งว่าเป็นช่วงเวลา ศัตรูกลางเดือนไปนะศัตรูจะตายจากศัตรูจะทำอะไรไม่ได้หรือมันเป็นช่วงที่ศัตรูจะไปอยู่ไกลเรา ฉะนั้นดาวอังคารเข้าสู่ราศีพิจิกด้วยในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ดาวอังคารเข้าสู่ราศีพิจิก เข้าไปอยู่บ้านของตนเองในตำแหน่งเกษตราธิบดี อังคารคือพลังงานการต่อสู้อังคารคือพลังวิริยะอุตสาหะชาวราศีมีนจะมีความวิริยะอุตสาหะมากขึ้น กลุ่มดาวราศีพิจิกคือความเข้มข้นของการเปลี่ยนแปลงหมายความว่าพลังงานของคุณจะทวีคูณเหมาะกับการทำงานใหญ่งานที่ต้องใช้แรงกดดันเรื่องขัดแย้งอารมณ์รุนแรงอาจเกิดขึ้นง่ายต้องใช้พลังให้ถูก ด้านดีนะฮะจะทำสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าคุณจะชนะและมีโอกาสหยิบจับเงินก้อนโตได้รวบรวมเงินก้อนใหญ่ได้นะครับใครที่รอเงินจากต่างประเทศจะมีมุมดีๆนะครับมันยังแปลอย่างหนึ่งว่าทำบุญขึ้น ทำบุญแล้วขึ้นนำเงินไปทำบุญใครที่รอเงินจากต่างประเทศรอเงินจากผู้ใหญ่จะมีโอกาสดีฉะนั้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกตุลาไปสี่สิบห้าวัน จะได้เงินก้อนใหญ่ นะฮะแน่นอนชาวราศีมีน ถ้าคุณควบคุมพลังอังคารได้คุณคือผู้นำถ้าพลัง ควบคุมคุณ จะถูกเผาไหม้ทุกสิ่งที่สร้างมาต้องระวังอารมณ์ให้มากในช่วงนี้ ฉะนั้นในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับดาวพุธกลับเข้ามาอยู่ราศีตุล นะฮะราศีตุลคือความสมดุลความสัมพันธ์การสื่อสารจะกลับมาโฟกัสเรื่องความสัมพันธ์อีกครั้งบางคนแฟนคนรักเจ็บป่วยบางคนซ่อมบ้านซ่อมรถบางคนย้ายที่อยู่ช่วงนี้เหมาะกับการดิวเซ็นสัญญาการเจรจาร่วมมือระวังความลังเลใจการคิดมากเกินไปแต่มีเรื่องยุ่งยากกับเอกสารเกิดขึ้นได้บ้างนะฮะ ทุกคำที่คุณพูดในช่วงนี้ ปลายปลายเดือนจะกลายเป็นพันธสัญญาเลือกพูดสิ่งที่สร้างอนาคตไม่ใช่พันธะที่ถ่วงคุณนี่คือ keyword ต้องระวังคำพูด ให้ดี พูดสิ่งดีเกิดสิ่งดีฉะนั้นนะครับในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นี่คือเดือนที่จักรวาลส่งสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างเข้มข้นดาวพฤหัสบดีเลยนะฮะย้ายเข้าสู่กลุ่มดาวราศีกรกฎในรอบ สิบสอง ปีถ้าเปรียบประดุจเหมือนดาวพฤหัสบดีกับต้นไม้ เปรียบประดุจเหมือนผลที่ออกจากต้นไม้พร้อมจะเก็บเกี่ยวกินมารับประทานเพราะนั้นใครที่วางรากฐานสิ่งต่างๆที่ผ่านมาเป็นช่วงเก็บเกี่ยวเป็นช่วงเกิดความอุดมสมบูรณ์มีความมั่งคั่งสร้างฐานะสร้างความอุดมสมบูรณ์ได้ดีเปิดโอกาสใหญ่บางคนได้จับงานใหญ่โครงการใหญ่นะฮะดาวศุกร์ยังจะขอให้คุณใส่ใจรายละเอียดความรักการเงินและสุขภาพดาวอาทิตย์เรียกร้องความสมดุลในเดือนนี้คือความสัมพันธ์และการทำงานร่วมดาวพุธอังคารในพิจิกนะฮะบอกว่าคุณต้องกล้าเปลี่ยนแปลงพลังในเงาให้กลายเป็นพลังสร้างในเดือนนี้นะครับเดือนนี้ไม่ใช่เดือนธรรมดาแต่คือเดือนที่คุณควรถามว่าคุณพร้อมจะเปลี่ยนพลังจักรวาลให้เป็นโอกาสจริงในชีวิตหรือยังเพราะนั้นชาวราศีมีนเอ๋ย คุณเห็น แล้วว่าเดือนตุลาคมนี้นะครับดาวทุกดวงกำลังเคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งใหม่ จักรวาลกำลังถามคุณว่าคุณพร้อมจะเปลี่ยนพลังเหล่านี้ให้กลายเป็นผลลัพธ์ทางการเงินจริงๆแล้วหรือยัง เพราะนี่คือเหตุผลที่ผมสร้างคอร์สกัน คอร์สนี้หนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งเฉพาะราศีมีน คอร์สที่ไม่ได้สอนแค่ความรู้แต่คือรหัสจักรวาลที่เศรษฐีหมื่นล้านแสนล้านใช้และผมแปลงมันให้เข้ากับราศีเกิดคุณโดยตรงนะครับเป็นการบูรณาการความรู้โหราศาสตร์การเงินปรัชญามั่งคั่งระดับโลกนะฮะจิตวิทยาแห่งความมั่งคั่งวิทยาศาสตร์พลังงานเข้ามาหลอมรวมกันกันอยู่ในคอร์สนี้และประสบการณ์ที่ผมดูดวงมาตั้งแต่เด็กที่เห็นดวงมหาเศรษฐีที่เขาได้ใช้พลังราศีเกิดของเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัวฉะนั้นผมอยากเล่าเรื่องจริงของผู้เรียนท่านหนึ่งเขาก่อนมาเรียนเนี่ยเขาเคยใช้ชีวิตแบบรอแต่บุญวาสนาเขาเชื่อว่าถ้าไปขอพรทำบุญรอวาสนาวันหนึ่งเงินจะมาเองแต่ผลลัพธ์คือไม่สำเร็จสักทีจนวันหนึ่งเขาตัดสินใจเข้ามาเรียนคอร์สนี้เขาไลน์มาบอก และลองทำตามแค่ไม่กี่กฎเขาเริ่มเปลี่ยนพลังงานเริ่มสร้างระบบเริ่มใช้ ดี เอ็น เอ การเงินของราศีเกิดของตัวเองและสิ่งที่เกิดขึ้นไม่นานนะครับเงินก้อนแรกหกหลัก เข้ามาทันทีเขาไม่เคยได้เงินก้อนใหญ่ขนาดนี้แต่นี่สำหรับเขานะนะครับนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือกฎจักรวาลที่ทำงานจริง ฉะนั้นคำถามคือคุณจะรอต่อไปเหมือนเดิมรอให้ดาวพาคุณไปเองหรือคุณจะลุกขึ้นมาควบคุมพลังราศีของตัวเองแล้วเปลี่ยนเดือนตุลาคมนี้ให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งร่ำรวยครั้งใหม่ในชีวิตของคุณถ้าคุณพร้อมนะครับกดลิงก์ด้านล่างทักข้อความหน้าช่องนะฮะมาปลดล็อกรหัสจักรวาลเฉพาะราศีมีนกันเพื่อให้หนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งไม่ใช่แค่คำพูดแต่จะกลายเป็นเงินทองผลลัพธ์และชีวิตใหม่ๆของคุณจริงๆนี่คือเวลาทองของคุณครับทักไปหาแอดมินแล้วเขาจะส่งโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณไม่ใช่การสวดมนต์อ้อนวอนแต่เป็นปรัชญาจริงนะฮะปรัชญาการเงินโหราศาสตร์ปรัชญาความมั่งคั่งวิทยาศาสตร์พลังงานและ คือแบบอย่างลงตัวนะครับคอร์สเนี่ยกันออกมาอย่างลงตัวและมีภารกิจที่คุณทำนะฮะ ก็ทักหาแอดมินสำหรับใครที่ไม่เคยมั่งคั่งขาดแคลนรู้สึกแบบไม่ค่อยมีนะฮะใครที่อยากจะมีเงินล้านเงินหลายล้านนะครับนะต้องจูนพลังเข้ากับราศีเกิดก่อนนะฮะแล้วจะพาคุณไปมั่งคั่งไปด้วยกันนะ